ใจเลย เมื่อเสิร์ฟมีไหม เมื่อเสิร์ฟมีไหม
มารับมารับเร็ว
สวัสดีครับมาดู ก็ไลฟ์สด ที่สนามห้างแก้วครับ พี่สมกับน้องปอนสวนเบญปะทะกับเจ้าก๊อตกับเจ้านุปวกแดงครับ แต้มอยู่ที่2-2ครับ กดเปิดเจ้านุยกไปเจ้าก๊อต ตีตรงนี้ก็เรียบร้อยดีครับ2 เท่าครับ เจ้านุเสิร์ฟตรงนี้ออกไป2-2ครับ ทีมงานสวนเบญนะครับเดินทางมา สวนเบญบวกกับทีมงานเสรีไทยนะครับเดินทางเข้ามาที่สนามห้างแก้วครับวันนี้2-2ครับ แล้วเจ้าปอนแตกครับตรงนี้ ฝั่งระยองขึ้นนำเป็น3-2ครับ2-3ครับ3-2ครับฝั่งปลวกแดงส่งตรงนี้เข้าช่องพี่สมเปิดสาย ยกเข้ามาเจ้าปอน ตีตรงนี้ติดเกี่ยวซ้ายครับ กดยก ตีตรงนี้ได้อ้าวปินแต้มนะครับ4-2ครับพี่สมเปิดยกมาเจ้าปอน ตีตรงนี้ก็หายนะครับ2-4ครับ เปิดยก เปลี่ยนทรงครับ
130 บาท อะไร
4-2ครับ นุเสิร์ฟไปน้องปอนเปิดพี่สมยกมา แกหยอดมาตรงนี้โอ้โหจนุเข้าไม่ทันครับ
130ค่ะ130ซื้อซอยแน่ค่ะ
มาแล้วครับเจนก เอาจิ้งหรีดมาขายครับ โลละ130ครับ 2-4ครับเจ้าปอนเสิร์ฟ ก็เปิด โรยเข้าไปก็หยอดตรงนี้ไม่ข้ามนะครับ
บู74ล้อ
3-4ครับ
เล่นไม่เป็นเล่นการพนันไม่เป็นทำไม
เปลี่ยนส่งแล้วครับ
74ล้อ 32ไปที่หลังเปลี่ยน 32ไปพัน โอเค 32 4,000 74ล้อ4,000ไป ก็เหลือ74ไงก็มันต้องมีสองราคา
4-3ครับปกแดงเสิร์ฟ พี่สมโรยขึ้น กดแก้ไขตรงนี้โอ้โห แก้ไขดีมากครับ
รับต่อ54ครับรับต่อ54ก็แบ่ง
5-3ครับ
อ๋อกะเพราไก่กำลัง
พี่ขอทางหน่อยครับยืนหลังสนามขอหน่อยครับ
จะเฮ็ดดูหลายมึงเปิดอ่ะ เปิดแล้วจะพันอ่ะ
5-3ครับอนุเสิร์ฟ พี่สมชักครับตรงนี้ โอ้แต้มนี้เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาสนุกมากครับ จบที่แต้มของฝั่งปลวกแดงครับ
มา เร็ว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 มาแบ่งกันไอ้ตั้งมาจับไปเยอะ
5-4 ลอง 5-4 ลอง 2,000 เท่าไหร่ 2,000
เฮ้ยโอ้ยอย่าจับหลอก500กับ1,000แล้วไอ้สัตว์
6-3ครับปลวกแดงหนีเอาไว้อีก สมเปิดยกขึ้น ปอนตีออกขวาสุดลูกนี้ก็หายแล้วครับ ท่านใดที่โทรเข้ามาไม่ต้องโทรเข้ามานะครับไลฟ์สดอยู่นะครับ พี่ชัยเชียงกง พี่นางส่งตำแหน่งให้พี่ชัยเชียงกงหน่อยแกเข้ามาไม่ถูก เอาละครับคู่นี้ จะพลิก ความคาดหมายของขานอกหรือเปล่าครับลงสนามไปฝั่งกรุงเทพเป็นต่อถึง 5-3-2-1 เลยครับ
นั่งคู่กันนะมัดใส่กันมาร่วมกันมาเลย ไอ้บูดิแล้วไอ้บูดิแล้ว
ต่อ3-2เราแม่
เอาไม่ได้ ไอ้นี่มันไม่ค่อยดีราศีมามันไม่ดี
7-3ครับฝั่งปลวกแดง 3-7ครับ
ถ้าตำรวจไม่มาเนี่ย
ทีมงานสวนเบญตามหลังอยู่ครับตอนนี้เสือไปยนุเปิดซ้าย ยกมาเจ้าก๊อต ตีตรงนี้ติดเกี่ยวครับปอนเกี่ยวได้เปิดยก โอ้โหตีเข้าช่องครับ
แต่นุ๊ก
3
4-7ครับ สวนเบญตามมาติด โอ้โหเสิร์ฟตรงนี้เป็นแต้มครับ5-7แล้วครับ ตามมาติดๆครับ6-7ครับทีมงานสวนเบญ สำหรับ พี่ชัยเชียงกงนะครับมาที่ห้างแก้วซอย5นะครับพี่ ลูกนี้ก็ยังล็อกได้ครับ พี่นางส่งตำแหน่งให้พี่ชัยหน่อยพี่ชัยมาไม่ถูก
แก้ว search หาห้างแก้วซอย5ก็ขึ้นแล้ว
พี่ชัย search หาห้างแก้วซอย5ได้เลยนะครับ เอาตีเกี่ยวส้นเจ้าก๊อตครับ อ้าวมาแล้วครับปวกแดงหนีออกไปอีกแต้มนึงครับ สู้กันได้สนุกครับคู่นี้
ต้องลองมันต้องลอง
8-6ครับ จนุเสิร์ฟมาพี่สมเปิด ยกขึ้น ปอนยอด ติดเกี่ยวหลังเท้าก็ตีตรงนี้ติดเกี่ยวหลังเท้ากันพี่สมยกไปปอน โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาแล้วครับ สวนเบญยังอยู่ครับ6-8ครับ เสิร์ฟเข้าช่องก๊อตเปิด น้องนุยกมาก๊อตยกโอ้โหตีตรงนี้ หัวหลังครับหลงทางกันหมดแล้วครับ8-6ครับ ธนุปวกแดงเสิร์ฟโยงมากระปอนเปิดพี่สมโรยขึ้น ลูกนี้น้องปอนยกไม่เข้าน้องปอนแก้ไขออกหลังครับลูกนี้9-6ครับฝั่งปวกแดงหนีออกไปอีก เจ้านุจะเสิร์ฟเจ้านุเสิร์ฟมาสายสุดจงเจ้าปอนเปิด แต่ก็พี่สมฟาวตาข่ายครับลูกนี้โอ้โห
เกียรติกรรมการครับให้เกียรติกรรมการครับให้เกียรติกรรมการกรรมการไม่เล่นฝั่งไหน
กรรมการกลางครับ
ลบแน่นอน แต่ถ้าผมกระโดดนะแน่นอนอันนี้ผมอธิบาย ผมยืนบอลข้ามได้นะแต่ว่ามันตัดสินได้ละเขาให้เกียรติอยู่ แต่ว่าผมไม่ว่าเพราะกรรมการตัดสินไปแล้ว
หมายว่าลูกต่อไป
แต้ม10-6แล้วครับฝั่งปลวกแดงหนีออกไปอีกหนึ่งแต้ม พี่สมเปิดพี่สมยกขึ้นตะปอนตีลูกนี้ก็หายแล้วครับยังอยู่ครับสวนเบญ13 แต้มไม่มีดิวครับ เจ้าปอนเสิร์ฟลูกนี้เข้า น้องปอนเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องครับแต่ออกหลังนะครับ
ห้าต่ำครับห้าต่ำ
16ครับ เสิร์ฟมาพี่สมเปิด สมยกเข้าไปเจ้าปอน ตีข้ามไปก็เปิดเจ้านุยกขึ้นมา โอ้โหเจ้าก็เช็ดมงเช็ดถูกนะครับก่อนลูกจะข้ามนะครับ11-6ครับ
เร็ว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  เร็วเร็ว เดี๋ยวมาเร็วสิ
61ครับพี่สมเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องยูโนเปิดซ้าย ยกลอยมาเจ้ากัด แย่หัวเข้ามาพี่สมเกี่ยวได้พี่สมยกขึ้น ล้นครับลูกนี้โอ้โหน้องปอนมงไม่ถึงอ่ะ ยกล้นเหมือนกันพี่สมตั้ง ปอนตี ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ พี่สมยกเข้าไป71ครับพี่สมเสิร์ฟลูกนี้ ลูกนี้ ลูกทีเด็ดของแกเลยครับพี่สมตัดหน้าขวา11-7ครับเจ้าโนเสิร์ฟเข้าช่องมาพี่สมเปิดยกขึ้นเจ้าปอนโอ้โหตามเช็ดลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ 71ครับพี่สมเสิร์ฟจะก็เปิด ยกมา ตีโอ้โหตีเข้าช่องมาน้องปอนเกี่ยวส้นไม่อยู่ครับ11-7ครับ ตนุโยงมาน้องปอนเปิด พี่สมยกเข้าไป น้องปอนก็หยอดหายครับ เจ้าปอนสั่งให้พี่สมเสิร์ฟอีก6แต้มเกมมางั้นครับ ปอนเปิดพี่สมยก
โดดขึ้นเยอะนะ ผู้บอกไงเนี่ย เบิ่งแน่บุญนักกีฬาเนี่ย อันนั้นอยู่
11-7ครับ แหมลูกนี้น่าเสียดายครับลูก พี่สมยกล้นจนุเปิดขึ้นมาลูกกระชอกไปตกใส่เนตครับ
เอาเป็นแรก
พี่ไสไหนว่าไปดูนั่นน่ะ งานน่ะ
81ครับเจ้าปอนไล่มาอีก1แต้มครับทั้งเกี่ยวทั้งชงแล้วก็ไล่ตีครับ ไล่เข้ามาอีก1แต้มครับ91แล้วครับ
สามรองสามรอง
91 10 11แล้วครับ เกมยกเพี้ยนแล้วครับฝั่ง ปลวกแดงตอนนี้ จากนำห่างตอนนี้กลายเป็นนำแค่แต้มเดียวครับ10-11ครับ เจ้าปอนเสิร์ฟไป หนูเปิดยกขึ้นมา ก็ตีตรงนี้ก็หายแล้วครับ11-10ครับ หนูเสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ ไปยืนอยู่11นานแล้วครับเหมือนจะรอสวนเบญนะครับ10-11ครับ กดเปิด หนูยกมา ก็ตีติดเกี่ยวหลังเท้าปอนยก หยอดเอาเป็นแต้มแล้วครับ11เท่าแล้วครับเอาแล้วสวนเบญกลับมาอีกครับ11-11ครับ13แต้มไม่มีเดียวครับคู่นี้ พี่สมเกี่ยวยกขึ้น ลูกนี้กรรมการบอกเสียสวนเบญขึ้นแท่นแล้วครับโอ้โหจากตามอยู่61นะครับ กลับมาแซงครับ ดูที่จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ12-11ครับ
หันมาหนาเน็ตนั่นแหละ
ปลวกแดงยังอยู่ครับตรงนี้ เปิดแล้วยกล้นมาฝั่งน้องปอนเข้าไม่ทันครับ 11-12ครับ อนุเสิร์ฟเข้าช่องน้องปอนเปิด พี่สมยก อ้าวปอนตีไม่ข้ามตรงนี้ก็12 เท่าครับเอาแล้วครับ หลังจากที่หยุดแต้มตัวเองอยู่ตั้งนานครับทีมงานปลวกแดง12 เท่าครับออกไหนก็ได้ละคู่นี้
สองลง สองลง
12 เท่าครับพี่ใจขยับซ้ายหน่อยพี่ แล้วก็เสิร์ฟมาตรงนี้ออกครับ ถือโดนละปวดแขนละบาเนี่ยสั้นไม่เบิดละ12-12ครับน้องปอนเสิร์ฟลูกนี้ตัดหน้าขวาเจ้าหนูเปิด ยกขึ้นเจ้าก๊อต ตีมาติดเกี่ยวพี่สมครับพี่สมยกห่าง แก้ไขข้ามไปเจ้าหนูเปิด ยก ก็ตีตรงนี้อ้าว หายแล้วครับกลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของปลวกแดงครับ คู่นี้สนุกมากครับราคาพลิกไปพลิกมาเลยครับ ลงสนามนี่ ฝั่งสวนเบญเป็นต่อถึง 5-3-2-1 เลยครับ 12-12 ครับเจ้าหนูเสิร์ฟเข้าช่องมาปอนเปิด พี่สมยกเข้าไปปอนตีตรงนี้ติดเกี่ยวหัว เกี่ยวได้มา เอาแก้ไขข้ามมาพี่สมเปิดยกเข้าไปตรงนี้ โอ้โหยังอยู่ครับสวนเบญ
เปิดไปแล้วมันเตะทิ้งแล้ว
12 เท่ากันครับ แต้มเดียวเกมครับ ปอนเสิร์ฟไปเจ้าก๊อตเปิดโอ้โหเจ้าก๊อตเปิดแตกตรงนี้เรียบร้อยครับฝั่งสวนเบญกำชัยชนะไป 13-12 ครับ ขอจบไลฟ์สดไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ